นะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีเปลี่ยนไฟท้าย 1.9 นะครับ มันมีน็อตอยู่ 2 ตัวครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ปลั๊กด้านล่างนะครับ ต้องเอาปลั๊กออกก่อนแล้วค่อย ถอดครับเราจะเปลี่ยนกันเลยครับ เราก็เปลี่ยนเสร็จแล้วครับ เรียบร้อย ปลั๊กก็เสียเรียบร้อยครับ
เราก็มาดูวิธี มาดูไฟหลังนะครับว่าเป็นยังไง นี่เราจะเปิดไฟหรี่ก่อนนะครับ ครับเปิดไฟหรี่ เสร็จแล้วก็เบรก ไฟเบรกครับ ชุบ จะแดงขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ไฟถอย ครับไฟถอยเสร็จเราก็เปิดไฟเลี้ยว ตอนนี้เราจะปิดไฟหรี่แล้วลองเปิดไฟเลี้ยวครับ ครับปิดไฟหรี่เปิดไฟเลี้ยวธรรมดา แล้วก็ไฟถอย ครับไฟก็จะเป็นประมาณนี้ครับ